แบบฝึกหัด 2.9 นะคะ เขียนแสดงวิธีคิดและประโยคสัญลักษณ์พร้อมทั้งหาคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ พิษณุต้องการซื้อรถยนต์ราคา 1,500,000 บาท มีเงินอยู่ 768,000 บาท พิษณุต้องหาเงินมาเพิ่มอย่างน้อยที่สุดเท่าใด ถึงจะซื้อรถยนต์ได้ วิธีคิดนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ 1,500,000 นะคะ บาท แล้วก็ ตรงนี้จะมีอยู่แล้ว 768,000 บาทนะคะ ส่วนนี้ต้องหาเพิ่ม เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 1,500,000 ลบ 768,000 ดังนั้นคำตอบก็จะเท่ากับ 1,500,000 ลบ 768,000 0 0 0 0 ลบ 8 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ยืมตรงนี้เหลือ 4 ตรงนี้เป็น 10 โดนยืมไป 1 เหลือ 9 นะคะ ตรงนี้เป็น 10 นะคะ 10 ลบ 8 เหลือ 2 9 ลบ 6 เหลือ 3 4 ลบ 7 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ยืมตรงนี้เหลือ 0 ตรงนี้เป็น 14 นะคะ 14 ลบ 7 เหลือ 7 นะคะ คำตอบก็จะเป็น 732,000 ต่อ 732,000 บาทนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งมีน้ำอยู่ 12 ล้านลูกบาศก์เมตร มีน้ำไหลลงอ่างอีก 6,850,000 ลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำแห่งนี้มีน้ำทั้งหมดเท่าใดนะคะ วิธีคิดนะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นน้ำทั้งหมดนะคะ ตรงนี้จะเป็นมีน้ำอยู่ 12 ล้านนะคะ ลูกบาศก์เมตรนะคะ ต่อไป น้ำไหลลงอ่าง 6,850,000 ลูกบาศก์เมตรนะคะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 12 ล้านนะคะ บวก 6,850,000 นะคะ ดังนั้นคำตอบก็จะเท่ากับ 12 ล้าน บวก 6,850,000 0 0 0 0 0 บวก 5 ได้ 5 นะคะ 0 บวก 8 ได้ 8 2 บวก 6 เป็น 8 แล้วก็ 1 ไม่มีตัวบวกนะคะ คำตอบเป็น 18,850,000 นะคะ คำตอบ 18,850,000 ลูกบาศก์เมตร ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ปีนี้บริษัทผลิตรถยนต์รายหนึ่ง ขายรถยนต์ได้ 768,788 คัน ซึ่งขายได้น้อยกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ 31,212 คัน ปีนี้บริษัทตั้งเป้าหมายในการขายรถยนต์ไว้กี่คัน วิธีคิดนะคะ อันนี้เป็น เป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ และก็ตรงนี้ขายได้ 768,788 คันนะคะ ก็จะเป็น 31,212 คันนะคะ ก็คือน้อยกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ 31,212 คันนะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 768,788 บวกกับ 31,212 นะคะ คำตอบก็จะเท่ากับ 768,788 บวก 31,212 8 บวก 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 8 บวก 1 เป็น 9 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 7 บวก 2 เป็น 9 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 8 บวก 1 เป็น 9 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 6 บวก 3 เป็น 9 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ 7 บวกกับ 1 ก็เป็น 8 ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น 800,000 นะคะ คำตอบ 800,000 คันนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ตามทะเบียนราษฎร์ พ.ศ. 2559 กรุงเทพมีประชากรหญิง 2,956,544 คน ประชากรหญิงมากกว่าชาย 321,213 คน กรุงเทพมีประชากรชายกี่คนนะคะ วิธีคิดนะคะ ตรงนี้เป็นหญิงนะคะ 2,956,544 คนนะคะ ตรงนี้เป็นชายนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประชากรหญิงนะคะ มากกว่า 321,213 คนนะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 2,956,544 ลบ 321,213 คำตอบนะคะ ก็จะเท่ากับ 2,956,544 ลบ 321,213 4 ลบ 3 เหลือ 1 4 ลบ 1 เหลือ 3 5 ลบ 2 เหลือ 3 6 ลบ 1 เหลือ 5 5 ลบ 2 เหลือ 3 9 ลบ 3 เหลือ 6 2 ไม่มีตัวลบนะคะ 2,631,213 635,331 นะคะ คำตอบ 2,635,331 คน